หลังจากบินขึ้นมาแล้วย้ายกลับไปที่ร้านนะคะ วิววัสดุก่อสร้าง ไปล้างชำระเช็คนะคะ ไปเมียบ้านเฮา สามวันสองคืนนะคะ ไป เคลียร์ขี้ตมออกลอกรอเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวกลับมารอเหมือนเดิมแน่นอน เจ้าร้อยสี่สิบของเรา มาชมเสียบีเอา รถขึ้นเทรลเลอร์กัน โอ้โอ้เออ <laughs> เอา เอา เอาต้วนศูนย์แล้ววะ
ตวนตวนตวนอย่าให้อย่าให้
เอาต้วนบ่ได้ตั้งใจวะเออ
มันเหี่ยวหยอดมาทีแล้วนั่งยุ่งทั้งสูงน่ะ
<laughs> เหลือย้ายอีกสองคันนะคะ กลับบ้านอาบน้ำ
ลงหลุมไปไป ลงหลุมบ่ เดี๋ยวว่าเห็นเดี๋ยวว่าเห็น
วางลง
ว่าหลุมมังดูหมาแต่ดอก
วางลงอีก วางลง ลง เออ
ที่ใส่ไปไหนมุกี้มอไซค์นำกินรถ ไอ้ได้ถามกันนี่ไปเอา ขอคนคนอะไรหรอก
ย้ายอีกหนึ่งคันกลับบ้านคือ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะคะ บักใหญ่ของเฮาคันใหญ่ที่ใหญ่ ย้ายกลับบ้าน คันนี้ต้องเซียนนะคะ ต้องขึ้นถึงจะขึ้นได้ เพราะว่าต้องให้ข้อโซ่นี่ตรงกับไอ้ อิหยังเขาเอิ้นล่ะ นั่นล่ะ เออ เอาเบิ่ง <laughs> ช่องเราไม่ค่อยมีความรู้หรอก ต้องให้ตรงกับแพเออ แพเทรลเลอร์ เจบีจะขึ้นเซียนเหมือนเดิมไหม เพราะว่าไม่ได้ ขึ้นสองร้อยมานานแล้วหลังจากที่มีเจ้าร้อยสี่สิบนะคะ คันสองร้อยของเราก็ประจำการอยู่แค่ที่ร้านเลย เพราะร้อยสี่สิบก็ไปมาง่ายสะดวก คันใหญ่ก็ย้ายลำบากนะคะ โอ้ยพ่อใหญ่เจ้าคือเฝ้าแท้ ตรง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 เลยตรงเลย เบิ้งให้มันแน่นั่นคอโซให้มันตรง ตรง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  เบาๆเด้อเมียนกำแพงเพิ่นออกซะล่ะ เมียนกำแพงเพิ่นออก <laughs> เรียบร้อยเหลืออีกคันนะคะคูโบต้าแปดตัน เหลือย้ายอีกหนึ่งรอบแต่เราเดี๋ยวเราไป ล้างเจ้าร้อยสี่สิบที่ร้านกันนะคะ